ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม อ่ะพี่น้องครับมื้อนี้มาอีกแล้วเด้อครับเด้อผู้ใดอยากจะได้งัวใส่ใหญ่นะครับพี่น้องครับตรงนี้ก็เป็น ซี ที ที Farm นะครับหรือฮ้อยไวงัวงามเด้อครับพี่น้องนี่ผู้ใดหาใส่ร้อยหกสิบอยู่พี่น้องครับมีมาให้พี่ให้น้องเป็นงัวทองพร้อมเด้อครับแล้วก็มีแม่ลูกซื้อสองได้สามมาฝากนะครับเนาะแล้วก็ผู้ใดอยากจะได้พ่อพันธุ์กะบุญชูสิพาเบิ้งนะครับพี่น้องครับ นี่แหละรับรองอ่ามาหมองนี่บ่บ่เฮ็ดให้ผิดหวังครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่เด็ดนะครับพี่น้องครับมีงัวเท้าอยู่นี่ผู้ใดอยากได้อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้อ่ะสวยๆเลยนะครับเนาะมีมาให้ พิกัดอยู่ที่บ้านนามนตำบลนามนอำเภอนามนจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับอ่ะเพื่อบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวจะพาไปทักทายครับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี อาจารย์บุญชูครับผม
ครับอ่ะมีมื้อนี้มีงัวชุดใหม่สุดโตเด้อครับพี่น้องมาฝากพี่น้อง
ไม้ทุกตัวครับผม
อ่ะ
มีอนาคตแม่พันธุ์แล้วก็อนาคตพ่อพันธุ์ครับแล้วก็หัวทองครับ
ครับผม
มีชุดแม่ลูกซื้อสองได้สามก็มีครับ
ครับผู้ใดอยากได้รถถังจับตาดูตัวนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งนะครับ
แม่นครับผม เดี๋ยวถ้าเบิ้งครับเด็ดๆครับ
ถ่ายคลิปที่เด็ดเอาฝาก
มื้อนี้เขามีโปรโมชั่นครับอาจารย์
โอ้ครับ
มีผู้ใด ที่มีงัวเนื้องัวที่มันเสริง แบบว่ามันเป็นมันเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ขันต้องการงัวเฮานี่เอามาแลกมาเปลี่ยนได้ครับ
เอาเงินมาเปลี่ยนได้
มีโปร แม่นครับมีโปรโมชั่นนะครับ
เอา มีโปรโมชั่นให้นะครับคุณ
มักตัวใดครับ
อ่ะเอามาเปลี่ยนได้
แม่นครับผม
นะครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรเขาก็ศูนย์แปดเจ็ดครับผมสองสามเจ็ดแปดหนึ่งสี่ห้าครับผม
ครับผม
เฟซบุ๊กกะฮ้อยไวกิ่งงัวงามมือน้ำดำครับผม
ครับ
ฝากติดตามเพจกับซีทีที่ฟาร์มครับผม
ครับผมอ่ะเอาตัวแรกเลยนะครับเนาะ
ตัวแรกเลยครับเอาอนาคตพ่อพันธุ์ก่อนลุงเลยครับ
ตัวแรกก็ เป็น อนาคตพ่อพันธุ์เท่าโบด
แม่นครับผม
นี่แหละครับพี่น้องตัวเงานะครับ
ตัวยาวครับ
แล้วก็โบดจัดเต็ม
แม่นครับ
เอาตัวนี้น้องเขาจะเดือน
หัวเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนนี่พี่น้องครับ
แม่นครับลูกซ้ายของโตโน่ไว้หนึ่งหนึ่งหกครับ
กะถือ อ่ะลูกโตโน่เด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ครับขาเหยียดดีนะครับเนาะหลังค่อนข้างที่จะตรงดีที่เดียวนอกตั้งนะครับเราจะพาเบิ้งเขาอันนี้บ่รู้ว่ามันเกิดด้วยเพิ่นเห็ดครับเบิ้งบ่ออกเด้อเด้อ
แม่นครับผม แม่นครับ เขาเดียวท่านได้เฮ็ดครับ
ท่านได้เห็ดเนาะครับพี่น้องเออ
แม่นครับ หน้าสีเฮ็ดได้อยู่ครับ
บ่มีห้องเห็ดไหมพี่น้อง เอานี่แหละส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
สูงร้อยสามสิบบวกอยู่ครับ
ร้อยสามสิบกว่าเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะเดี๋ยวทั้งหางจังไปเบิ้งเดี๋ยวมาสู้ถามราคาก่อนเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้นี่อ้ายเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นสี่พันบาทครับ
สองหมื่นสี่ต่อรองได้
แม่นครับผม
อันนี้ส่งฟรีฮอดไสครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อในราคาเบาๆนะครับส่งให้ฟรีพร้อมนะครับ
แม่นครับ แม่นครับ
อ่ะนี่คันเอาไปอีกคมหนึ่งอาจจะส่งฟรีไกลก็นั่นพี่น้องเอาพ่วงกันไปนะครับ
แม่นครับ
อ่ะเป็นงัวโบดไข่สองนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไข่สองนะครับเนาะ อ่ะ สีด้านขวานะครับพี่น้องครับเอาเท่าบดเหมือนกันเลยกับขางนั้นพี่น้องเบื้องขางเดียวเราแล้วนะครับ
แม่นครับ
อ่ะนี่นี่นะครับเด้อขวนจับสวยนะครับพี่น้องหลายๆคนสึงว่ากับเบื้องขวนพร้อมนี่พี่น้องเอาเบื้องเอาใกล้ๆนี่แหละครับผม นี่นะครับ
หูครับเชียงครับ
หน้าตา หูหูเชื่อง
ยืนว่ามันงบประกวดแล้ว
อันนี้ยืนได้เลยได้พี่น้องจับได้เกาได้นะครับเนาะเออนี่หูนะครับบนลึกขึ้นกันนะครับ
แม่นครับจับท่าได้แล้วครับ แม่นครับ
สองหมื่นสี่เอาเบิ้งมุมกว้างๆนะครับนี่
แม่นครับ
ขาเหยียดหน่อยเหยียดหลายนะครับพี่น้องครับเบิ้งเอานะครับ เออ นี่
เก่านี่อยู่ได้เบิดมือครับนี่
เก่าอยู่ได้หมดมือองศาลึกก็ยังสวยเลยนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
มัดกล้ามถ่ายมาเป็นมัดๆอันนี้แค่อายุหน่อยๆหนึ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม งดเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนกะเรื่องการเจริญเติบโตนี่สิใหญ่ไปได้อีกหลายนะครับเนาะ
แม่นครับ
เบิ่งเอาหางบ่ดอกบ่แซมนี่ นี่นะครับพี่น้อง ผู้ใดหาอนาคตพอพันธุ์อยู่อยู่นี่ก็มีมาเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องอันนี้ผู้ใดโทรไปได้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
เออฟอบ่ทันจักเทื่อนะครับ
แม่มันสูงเกือบร้อยแปดสิบแล้วครับตัวนี้
ตัวเนี้ย
แม่นครับมีรูปไปเบิ้งครับเดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่นแปะรูปไปเบิ้งครับ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอารูปแม่ขึ้นให้ตรงนี้นะครับเด้อ
แม่นครับผม
นี่คือแม่เพิ่นนะครับอยู่หน้าจอตรงนี้แหละครับไปมาเบิ่งผลงานลูกเอาเขาเห็นไปแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ สวยตำหนิไม่มีนะครับ
แม่นครับ
อ่ะนี่แค่เพียงตัวแรกครับพี่น้องครับ ค่อยๆเบิ่งไปให้มันจบกันแล้วกันนะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ตัวแรกเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งเบอร์สองนะครับเดี๋ยวจะไม่เบิ้งที่ละเบอร์ได้พี่น้องเด้อ
ครับผม
ดูตัวที่สองครับ เอาพี่น้องครับบัดนี้กสิพาเบิ้งเบอร์สองนะครับพี่น้องครับเป็นแม่ลูกเบิ้งแล้วก็เป็นแม่ลูกแรกนี่แหละครับผม
แม่นครับ
ลูกตัวผู้อ่ะย่างหนาแข้งขากระดูกใหญ่นะครับ
ครับผมลูกเคฟสามหนึ่งครับ
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้เท่าไหร่ครับเดือนไป
ได้เดือนหนึ่งพอดีครับ
ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละพี่น้องครับแม่เพิ่นใส่ใหญ่เด้อครับสูงเท่าไหร่ครับไอ้แม่เพิ่น
ครับผม ร้อยหกสิบบวกได้อยู่ครับ
เออร้อยหกสิบบวกนะครับอันใส่บักใหญ่เด้อครับพี่น้องตัวจริงๆ
แม่น แม่นครับ
อ่ะ เค เอฟ สามหนึ่งหนอกตั้งๆหลังเป๋ๆนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อันนี้แค่เดือนเดียวนะครับเบิ้งเอาพี่น้องครับเบิ้งผลงานเอาเกิดกับแม่นี่แหละครับผม
แม่นครับ
อ่ะแม่ก็น่าจะทองว่างอยู่แหละพี่น้อง
แม่นครับท้องว่างครับ
เอาซ้ำอยู่น้ำกันคู่นี้ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไปสี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองต่อรองได้ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องครับเออ
แม่นครับผม
นี่นะครับ อ่ะสิพาเบิ้งด้านหน้าของลูกเพิ่นหนังหนาๆหลังแตกๆนะครับเนาะ
เห็นไหมครับ
นี่เบิ้งแผ่นหลังลูกเพิ่นนะครับพี่น้องเด้อ
ใกล้เป็นการ์ตูนเลยครับ
เออกำลังสิเป็นการ์ตูนหน่อยพี่น้อง อ่ะนี่แหละหน้าแม่เพิ่นนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ แม่สดลูกสวยงัวยังสดๆอยู่พี่น้องครับ
แม่นครับงอลูกแรกครับ
เออเบิ่งเอาพี่น้องครับงัวลักษณะแบบนี้ให้ลูกแบบไหนพี่น้องเบิ่งเอาเป็นงัวลูกแรกนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไอ้ ทางไทยนะครับเนาะ เอาหางแม่กับลูกเป็นยังไงนะครับพี่น้องอ่ะเบิ่งเอางัวบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
อ่ะงัวไม่มีตำหนินะครับด้านขวากะ บ่มีปานบ่มีด่างนะครับพี่น้องครับ อ่ะ บ่มีปานบ่มีด่างเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งเล็บนะครับอ่ะตำหนิหายห่วงครับพี่น้องอยู่นี่บ่มีนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะ นี่นะครับ เล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อแม่เพิ่นนี่หูหูถึงเชื่องพี่น้องครับ
แม่นครับ
อยากได้ก็ต่อรองเอามักแม่นี่นะครับเนาะสี่หมื่นสองพันนะครับเอายางจะน้อยเนี่ยบัดนี้สิพาเบิ่งแม่เดี๋ยวเอาแยกลูกออกจากกันกันพี่น้องครับเอาเดินลูกเดิน
พี่คนนี้ มามา
นี่เบิ่งเบิ่งนะครับเนาะพอดีลูกมันบังนะครับเนาะพี่น้อง
เดินเดินเดิน
เออนี่นี่นี่เออเดินวนไฟไปได้ครับบัดนี้ วนไปเลยวนไปเลยเอาวนอีกครับบัดนี้นี่นี่นี่แม่เพิ่นพี่น้อง เออนี่แม่บ่ปานบ่ดังนะครับเด้อ อ่ะ
หนาวหนาวอ่ะพี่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 
นี่ อ่ะเดินไปลูก นี่ด้านขวาของแม่เพิ่นตัวจริงนี่ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับ อ่ะอยากได้ก็มาเอาครับผมนี่แหละตัวลูกเพิ่นด้านขวานะครับ อ่ะถ่ายเบิ่งเอาน้ำนมดีนะครับ ผู้ใดหาใส่ใหญ่มานี่บ่ผิดหวังครับพี่น้องอันนี้แค่แค่เบอร์สองครับผม เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอ่า คู่ต่อไปนะครับพี่น้องเบิ้งเบอร์สาม
สุดซื้อซองได้สามครับเพื่อน
อ่ะต่อไปเป็นซื้อสองได้สามนะครับเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวมาจัดให้เบิ้งดีๆครับ เอาพี่น้องครับมาเบิ้งเบอร์สามนะครับพี่น้องอันนี้เป็นซื้อสองได้สามนะครับแดง
แม่นครับ
แดงเข้มเฟรมใหญ่ลูกผู้ตะวันลูกงามนะครับพี่น้องแม่นี่
แม่นครับผม
เอาไอ้ตัวนี้ลูกพอได้จักเดือนแล้วครับ
ลูกช็อกโกแลตครับผม
ช็อกโกแลตจักเดือนครับนี่
ได้ห้าเดือนกว่านี่ครับ
ห้าเดือนกว่าเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะเบิ้งแม่นะครับเนาะแม่ท้องจักเดือนละครับ
แม่ท้องกับไอ้ ไอ้ทศพลครับ
ทศพลนะครับ
ได้สองเดือนกว่าครับ
มีใบมีหลอดแม่ท้องทศพลนะครับเนาะเดี๋ยวจะอ่านใบให้เบิ้งนะครับพี่น้องท้องสองเดือนกว่าว่าสั่นนี่
แม่นครับผม
ทับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมหกเจ็ดกำหนดคลอดกะแปดมีนาหกแปดนะครับเนาะ
แม่นครับ
เป็นลูกที่ใดครับแม่เพิ่นบ่เนี่ย
ตัวนี้ลูกแรกครับในท้องที่สองครับ
ลูกแรกนะครับในท้องลูกที่สองแม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่นครับ สูงร้อยห้าสิบสี่ได้ครับ
ร้อยห้าสิบสี่เอาอันนี้สองได้สามด้วยพี่น้อง
แม่นครับ
คู่นี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวคู่นี้เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าเด้อครับพี่น้องเอาเบิ้งเอาตีจังไดก็คุ้มตัวนี้
แม่นครับผม แม่นครับผม
อ่ะเบิ้งเอาแม่เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่เบิ้งเอาลูกตัวนี้รับยาวเด้อครับเด้อ
แม่นครับผม
องศาลึงสวยแข้งขายาวแล้วก็
เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
ที่สำคัญนี่แดงเข้มครับผมอ่ะเบิ้งถ่ายก่อนเดี๋ยวจังเบิ้งไอ้ แม่เด้อครับเบิ้งคู่กันก่อนนะครับนี่ เป็นบทแบบจัดเต็มทั้งแม่ทั้งลูกแดงจนแสบตานะครับลูกนี่ไข่สอง ใส่ประมาณร้อยห้าสิบสี่นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับ เออนี่นะครับเอา นี่ได้แล้วเอาเออเอาลูกจากกันเลยครับบัดนี้เดี๋ยวจะพาเบิ้งแม่บัดนี้นี่นะครับหน้าลูกคนพี่น้องแม่โอเคแล้วครับนี่
หยุดเด้อ
เบิ้งมุมนี่เดี๋ยวจะพาดูแม่นะครับเนาะเออนี่แหละแม่แดงๆนี่แหละครับเบิ้งทายยาง เอาแม่ไว้ขวามาครับบัดนี้โอเคจอดกันบัดนี้
หยุด
นี่ แดงเข้มนะครับแม่บักใหญ่เด้พี่น้อง
แม่นครับ
นี่เบิ้งเอา สี่สิบเก้าคุ้มบ่คุ้มพี่น้องกับตัดสินใจเอาครับนี่ นี่นะครับแต่ว่าตัดสินใจโดนอาจจะบ่ทันนะครับเนาะ
<laughs>
อ่ะสิพาเบิ้งหน้าแม่ชัดๆครับ
ครับผม
เบิ้งหน้าตรงนะครับเนาะเออ อ่ะนี่นะครับ นี่บดแบบจัดเต็มนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะเบิ้งทุกส่วนไป หางบ่ดอกบ่แซมนะครับ นี่นะครับเราจะพาเบิ้งทั้งหน้าหน้าโหนกดีนะครับแม่เพิ่นก็ได้
แม่นครับหูครับเสียง
บดแล้วก็สีแดงเข้มนะครับเนาะ อ่ะเล็บไม่มีปัญหานะครับ อ่ะ นี่นะครับเดี๋ยวไว้เบื้องขางใส่อีกนิดหนึ่งนะครับเนาะเบื้องขางใส่ของแม่เพิ่นอีกนิดหนึ่งเออนี่นะครับ
อ่านะ
จะให้เป็นโอเคนะครับอ่ะนี่แหละพี่น้องครับ เบื้องแม่ชัดๆบัดนี้ เออ โอเค อ่ะครับโอเคแล้วกันเลย อ่ะนี่ยืน สวยๆหน้าหันซ้ายนิดนึงอ่ะเบื้องความสมส่วนครับผม
ครับผม
นี่ดูเอานะครับเลือกเอาพี่น้องครับคู่นี่เบอร์สาม ต่อไปสิบห้าเบื้องใส่ใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ไปชมเบอร์
อนาคตแม่บอกครับประเทศนี้
แม่บอกนะครับเดี๋ยวไปชมเบอร์สี่ครับ
ครับผม
เอาพี่น้องครับบัดนี้กะสิพามาเบิ้งที่เด็ดตัวนี้นะครับผู้ใดหาแม่บอกอยู่อ่าใส่รถถังเลยนะครับเด้อ
แม่นครับ
อ่าตัวนี้เป็นลูกของไอ้ เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับนี่ใบน้ำผมนี่แหละเบิ้งสภาพใบเอาแท้บ่แท้กับเบิ้งเอาลูกพี่น้องนี่
แม่นครับ
เกิดวันที่สิบห้าเมษายนหกหกมั้งครับพี่น้องครับก็ง้อขวบปีบังสงกรานต์มั้งหันล่ะครับผม
เก่าครับ แม่นครับ
นี่ไล่เอาจากเดือนนะครับพี่น้อง
ได้สิบสี่สิบห้าเดือนครับ
อ่ะ
ประมาณ
ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับไอ้
ร้อยห้าสิบห้าหอครับ
อันนี้ร้อยห้าสิบห้า
แม่นครับ
ครับผมตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องครับย่างหนาพร้อมนะครับอันนี้งัวคือไอ้สิบกว่าเดือนเองนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ แม่นครับ
บดจัดลูกของ เค เอฟ หกแปด นี่แหละพี่น้องผู้หาพอพันธุ์อยู่กับพิจารณาเอานะครับหกแปดหายมาแบบนี้นะครับเนาะ อันนี้แม่มันตัวใหญ่บ่ครับไอ้
แม่สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าครับ
แม่ใส่ร้อยเจ็ดสิบบ่ทันพี่น้องครับ
แม่นครับ
อันนี้คือเห็ดเขาให้แล้วเด้อครับเด้
แม่นครับติดเขาเรียบร้อยครับ
อย่างหนาย่างย่นใส่รถถังนะครับเนาะ เอาตัวนี้ไอ้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
ตัวนี้สี่สิบเก้าย่างเบานะครับกับสภาพงัวที่เห็นอยู่งามๆแบบนี้สี่สิบเก้าต่อรองได้อีก
แม่นครับ แม่นครับ
ส่งฟรีทั่วอีสานนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะนี่เด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าทางหน้านะครับเนาะ นี่ หน้าตานะครับพี่น้อง ไล่กว้างๆย่างจนเลยเด้อครับพี่น้องแล้วก็เป็นงัวที่กระดูกใหญ่นะครับเนาะโครงสร้างใหญ่แต่น้อยเอาผู้ใดเอาไปต่อยอดนี่เบิ้งหันหน้าทานี่บัดนี้เอาเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเด้อพี่น้องครับ
แม่นครับ
อ่ะ
อีกสามสี่เดือนกันนานี้ได้ผสมแล้ว
นี่นะครับ นี่นะครับแข้งขานะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวอายังบอกแป๊บนึงเฮ้ยสิพาเบิ้งเออนี่นี่นี่เบิ้ง โอเคละครับทานี่นี่เบิ้งเงาหางนะครับ แข้งขาใหญ่ๆ เบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะ สีนี่บ่ปานบ่ดังเด้อพี่น้องเด้อ เบิ้งข้างเดียวนี่แล้วเลยนะครับเนาะนี่แหละยางเด็ดสี่สิบเก้าผู้ใดบ่เอากะปีใหม่สิพออีกบ่พี่น้องเอ้า นมบ่ติงมันบ่ครับ
แม่นครับผม
อ่ะนมกับบ่ติงเดี๋ยวสิพายางเบิ้งข้างใส่เด้อครับเด้อพี่น้องครับเออเบิ้งข้างใส่ของน้องเขา นะครับเนาะ นี่
เกาหลีอยู่ดีครับ
โอ้หนาครับพี่น้องครับตัวนี้ต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ หรือผู้ใดได้ไปนะครับว่าหนาคักบ่งามคักบ่ในราคาสี่สิบเก้านี่ นี่นะครับ เอา นี่
เก่าอยู่ได้เบิดมือเลยครับเก่า
ลักษณะแบบนี้คำผู้ใดว่าแพงก็จะถือว่าไหนได้อพี่น้องเด้อเอา นี่พ่อเอาเลยเหรอต่อได้อีกไหม เออคันเก่านี่อยู่ได้หมดมือเด้อครับพี่น้อง ที่เก่าไว้บ่แม่นอย่างนี้มันอยากไปเล่นน้ำมูพูนหลายนะครับพี่น้อง
ครับผม
นี่อ้าว นี่ อ่ะ อันนี้แหละครับผม เบอร์ เบอร์ซีตัวเนาะ
แม่นครับเบอร์สี่ครับ
เออเบอร์ซีนะครับพี่น้อง อ่านี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวจะพาดูนะครับพี่น้องครับ นี่ต่อไปสิพาเบิ้งที่เด็ดครับพี่น้องครับบัดนี้
ทีเด็ดครับ
อ่าพี่น้องครับบัดนี้ก็สิพามาปิดท้ายด้วยอ่างัวท้องใส่ใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวจริงนี่บักใหญ่เลยเด้อพี่น้องแล้วก็
เดี๋ยว
อ่าเป็นงัวที่ลำตัวยาวท้องพร้อมนะครับท้องกับ ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับเนาะ กะทับวันที่เก้าเมษายนหกเจ็ดกำหนดคลอดกะ สิบสามมกราคมหกแปดนะครับเนาะ
สี่เดือนกว่าครับ
สี่เดือนกว่า
แม่นครับ
อันนี้เป็นลูกที่ใดครับไอ้
หมดลูกแรกครับ
เป็นงัวลูกแรกเด้อครับพี่น้องครับอ่ะแดงเข้มดีทั้งตัวอ่ะย่างสาวย่างสดนะครับเนาะ
แม่นครับ
ลูกแรกนะครับอ่ะ นี่ ผู้ใดมักใส่ใหญ่นะครับเด้อทองกับซีไว้หนึ่งสามสามตัวนี้หูสั่นเด้อพี่น้องครับเป็นบามันนะครับเนาะ
นี่ครับ แม่นครับ แม่นครับ
เออนี่มักใส่ใหญ่ๆเดี๋ยวจังเมืองไทยยางครับพี่น้อง มันช่วยติดถามราคาให้ก่อนส้นสูงยุดเท่าไหร่ครับไอ้ตัวนี้
ร้อยหกสิบห้าบวกครับ
ร้อยหกสิบห้าบวกมันตัวบักใหญ่เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
ไอ้เปิดไว้เท่าไหร่ใหญ่ยังสิ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดครับ
ห้าสิบเจ็ดนะครับอันนี้คือง้อใหญ่นะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ
ง้อใหญ่เด้อครับเด้อบ่เป็นสูงร้อยสี่สิบห้าที่พี่น้องครับ <laughs> นี่นะครับ ร้อยหกสิบห้านะครับเนาะเป็นง้อบด
ร้อยหกสิบห้าบวกบวกไปแล้วครับ
ร้อยหกสิบห้าบวกบวกซ้ำพี่น้องครับ นี่เงาหางกลมหมดหลุดใหญ่ๆ นมกับบ่ติ้งนะครับ หางบ่ดอกบ่แซมนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะนี่เราจะพาดู ชัดๆเอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้อนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มาเบิ่งตัวจริงเอาผู้จูงง้อเป็นสูงร้อยเจ็ดสิบสามเด้อพี่น้อง
แม่นครับ
อ่ะไอ้เบิ่งถ่ายยางจักหน้อยนะครับบัดนี้
มาเดินเดินเดิน
อ่ะเล็บบ่มีปัญหาเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งถ่ายยางเออนี่ ขาบ่ถกบ่ถอนอ่ะบนใส่มาเลยครับ นี่ตัวบักใหญ่นะครับเนาะ นี่ เออนี่สีบ่ปานบ่ด่างครับพี่น้องครับเบิ่งสองข้างนะครับเนาะ อ่ะนี่เบิ่งเอาหางชัดๆนะครับเนาะเออ นี่โอเคอ่ะนี่แหละครับพี่น้องผ้ใดมักงัวใหญ่
หูยุด หยุด
เออนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกันครับพี่น้องมุมนี่
เออ
เห็นบ่ใส่ร้อยหกสิบห้าเด้อครับพี่น้อง
แม่นครับ
นี่เบิ่งเทียบกับคนเอานะครับเนาะ
เชียงพร้อมหูพร้อมครับ
นี่เชื่องเชื่องหูหูจริงๆนี่ขากับบักใหญ่เด้อครับพี่น้อง นี่เบิ่งไกลๆเบิ่งเหลี่ยมโตเล่าโตไกลๆครับ เอาสั้นๆโบดจัดนะครับเนาะ นี่เบิ่งหนาเอานะครับ อ่ะ ให้เบิ่งเล็บครับผม อ่ะเบิ่งไกลๆชัดๆนี่แหละพี่น้อง อ่ะ นี่
หยุด
เอออ่ะพี่น้องครับมีใส่ใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องผู้ใดมากลับมาเอานะครับเนาะ อ่ะ ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับวันนี้เนาะ
แม่นครับผม
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไว้แค่นี้ครับพี่น้องขอสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ